คุณผู้ชมครับ จำที่ส่งงูจงอางเมื่อวานได้ไหมที่ขอนแก่นฮะ
อ๋อ ค่ะ
ได้เรื่องแล้วครับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเตรียมแจ้งความเอาผิดกับผู้ครอบครอง
อืม
นะฮะครอบครองงูจงอางแม่ส่วนพนักงานพนักงานบริษัทขนส่งแฉบอกว่าคนส่งเนี่ยตอนแรกมาส่งอ้างว่าอะไรเป็นหัวอาหารสัตว์
เออ โอ้โฮ
เป็นหัวอาหารสัตว์ก็เลยรับที่จะส่งที่ไหนได้หัวอาหารสัตว์มันขยับได้อะนี่แหละคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวไปที่บริษัทขนส่งเอกชนที่นี่นะฮะตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้า ขออภัยครับศูนย์ค้าส่งประตูน้ำขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ที่เจองูจงอางยาวเกือบสี่เมตรอ่ะนางสาวสรันรัตน์นครศรีครับพนักงานคนถ่ายคลิปเล่าบอกว่า พัสดุชิ้นนี้มาถึงขอนแก่นเมื่อสามวันที่ผ่านมาเขียนบอกว่าหัวเชื้ออาหารห้ามโดนแดดเออแต่ระหว่างคัดแยกอย่างที่ผมบอกนะฮะมันขยับได้ลูกค้ายืนยันคือคือโทรไปถามลูกค้ามันเป็นอะไรกันแน่พี่มันเป็นอะไรกันแน่งูนี่
อืมโอ้ แหม ค่ะ อืม
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบกระทั่งเจ้าของพัสดุครับเป็นผู้ชายเสื้อดำที่เป็นคนจับงูในคลิปเนี่ยมาแสดงตัวและจับงูเองเลยนะเขาอ้างว่าต้นทางที่ส่งมาเนี่ยเป็นกู้ภัยที่พิษณุโลกส่งมาเพื่อจะส่งต่อไปยังหมู่บ้านงูจงอางที่น้ำพองขอนแก่นอ้างว่างูจงอางตัวนี้เป็นงูตัวเมียหายากครับ
ต้นทางเขาก็บอกว่า เขาไม่รู้ว่ามันเป็นงูจงอางจริงๆ เพราะว่าตอนที่ลูกค้ามาให้เขา มันไม่ มันไม่ดิ้น มันไม่มีความรู้สึกว่าเป็นอะไรอะค่ะ สิ่งต้องห้ามก็ไม่น่าจะส่งมา มันอันตรายทั้งผู้รับและผู้ส่งเลย เพราะว่าอันนี้ถึงแม้จะจะแพ็คอยู่บ้านก็ช่าง แต่ว่ามาเขียนหน้ากล่องว่าเป็นหัวเชื้อ คือเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าข้างในมันคืออะไร ถ้าส่งมาแล้วมันหลุดออกจากกล่องหรือว่าอย่างเงี้ย พนักงานเราแย่แน่ๆ
นายวรสิทธิ์พิทักษ์นะครับเป็นผู้ชายที่จับงูในคลิปเนี่ยเนี่ยคนนี้ฮะนะครับยืนยันว่าไม่ใช่การซื้อขายพี่ผมรู้ว่ามันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองแต่เนื่องจากสมาชิกชมรมงูจงอางแห่งประเทศไทยนะฮะคือมีคนรู้จักเนี่ยติดต่อกับคนส่งต้นทางที่อยู่พิษณุโลกให้ช่วยเอางูตัวนี้นะครับมารักษาแผลที่หัวมันให้หายหน่อยนะฮะเขาก็ห้ามไม่ให้ส่งมาแล้วแต่คนรู้จักยืนยันจะส่งมาให้ได้แล้วก็เอาที่อยู่ของเขาเนี่ยไปส่งให้กับกู้ภัยที่พิษณุโลกยืนยันว่า
ค่ะ โอ้โฮ
ไม่รู้จริงๆ
อืม
อ่าไม่รู้จริงๆ
ผมไม่รู้อะไรเลยก็แบบไม่ไม่ได้อยากรับของขนาดนั้นนะครับดูจากท่าทางแล้วน่าจะให้มารักษานั่นแหละครับ แต่ทีนี้ด้วยความที่มันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเนาะ เราก็ไม่สามารถแบบเอามารักษาดูแลเองได้ก็เลยอยากให้ที่หมู่บ้านเขาจัดการเองไปเลย ก็คือประมาณว่าผมอ่ะ เป็นคนรับรับของแล้ว เอาไปส่งมอบต่อ ครับใช่ใช่ครับเพราะว่าปกติคืองูจงอางอ่ะครอบครองไม่ได้อยู่แล้ว
นายกฤษจันทชุมนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่แปดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกว่าจะเอาผิดผู้เกี่ยวข้องสองส่วนเอาใครบ้างล่ะ
อืม อืม
หนึ่งละผู้ส่งสองผู้รับพัสดุตามฐานความผิดพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช
อ้าว
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วคุณผู้ชมดูนะ
อืม
คือสิ่งมีชีวิตทุกชนิดห้ามส่งไปรษณีย์ส่วนสิ่งอะไรที่ห้ามส่งไปรษณีย์เก้าสิ่งที่เขากำชับเลยอยู่หน้าจอนะฮะนี่แหละครับส่วนผู้รับก็มีความผิดนะฮะกรณีงูนี้สนับสนุนซึ่งจะเป็นการ อยู่ในกระบวนการสอบสวนของตำรวจต่อไปด้วยครับ
โอ้ก็เลยต้องไปคราวนี้ตำรวจต้องเข้ามาตรวจสอบเลยนะคะว่ามีส่วนรู้เห็นด้วยหรือเปล่า
ฮะ อืม
โอ้โหแต่ฟังแล้วมันก็ฟังไม่ขึ้นน่ะนะคะ
ครับ
จะส่งงูมารักษางูมีแผลที่หัวแต่ส่งมาทางไปรษณีย์
เออห้ามโดนแดดด้วยนะ
เออนั่นน่ะสิคะ
ครับ
นะ